เผยรายชื่อครีมอันตราย ตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่าคนที่เสพสื่อโซเชียลเนอะโดยเฉพาะช่องทาง TikTok เนี่ย เอ้ยเขาติดตะกร้าเขาอะไรกันแบบ คือใครๆก็กลายเป็นแม่ค้าได้ถูกปะเพราะมันมีระบบ Affiliate แต่ละคนเนี่ยเขาก็อยากหารายได้ เขาก็พยายามที่จะขายนู่นขายนี่ขายนั่น พอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นตามมารู้ปะผู้ค้าเนี่ยมันเยอะขึ้นทำให้จรรยาบรรณน่ะมันน้อยลง เพราะความอยากได้ความอยากมีอ่ะมันเยอะขึ้น ความแข่งขันมันสูงขึ้น ของมันเหมือนกันน่ะทำยังไงให้ฉันขายได้อ่ะไม่ไปซื้อคนอื่นน่ะก็เลยเกิดวิธีการทำคอนเทนต์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะคอนเทนต์ที่เกินกว่าความเป็นจริง แต่หมอขอเตือนค่ะ เราต้องมีการตรวจสอบ ไม่ว่าเราจะซื้อจากช่องทางไหนซื้อจากใคร ต้องตรวจสอบว่าสิ่งนั้นนะคะ ผ่านอย.อย่างน้อยๆต้องผ่านอย.การผ่านอย.ไม่ได้บอกว่าของดีค่ะ แต่บอกว่าของเนี้ยปลอดภัย ใช้แล้วอาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมากมายนักไหมขนาดผ่านอย.ก็ยังมีแบบใช้แล้วอาจจะไม่เป็นอันตราย เพราะมันก็มีเปอร์เซ็นต์หนึ่งค่ะที่แพ้ไง ไม่มีใครรู้ว่าฉันจะแพ้อะไรในส่วนผสมนั้น อย.ตรวจไม่ได้ นึกภาพออกไหมคะ ฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณกันเยอะๆนะคะ เวลาที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้ออะไรนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้บริโภคทุกคนค่ะ